Channel8Thailand News
สุดยอดบุคคลต้นแบบ 2 อาจารย์ชื่อดัง อาจารย์ตี๋ อาจารย์ไผ่ เข้ารับรางวัลสุบรรณกาย 2564 ผ่านพ้นไปแล้วล่ะค่ะสำหรับงานประกาศรางวัลสุบรรณกาย บุคคลต้นแบบความดีและความสำเร็จประจำปี 2564 ที่จัดขึ้นณหอประชุมคุรุสภา ขอแสดงความยินดีกับ 2 อาจารย์สายมูชื่อดัง คุณภวัต ประมงกิจ หรืออาจารย์ตี๋ เข้ารับรางวัลในสาขาบุคคลต้นแบบผู้เชี่ยวชาญด้านโหราศาสตร์ไทยยอดเยี่ยม และคุณณัฐวุฒิ อินทรดิษฐ์หรืออาจารย์ไผ่ อิทธิเวชเข้ารับรางวัลบุคคลต้นแบบผู้ทำคุณประโยชน์ต่อศาสนาดีเด่น ซึ่งทั้งคู่จะว่าอย่างไรกันบ้างนั้นไปฟังกันเลยค่ะ
สวัสดีครับผมนะครับก็ณัฐวุฒินะครับหรือที่รู้จักกันในนามอาจารย์ไผ่ อิทธิเวชนะครับปัจจุบันก็ดำรงตำแหน่งนะครับ คณะทำงานประธานกรรมการที่ปรึกษากรรมาธิการนะครับ
ค่ะทางฝั่งนี้ด้วยค่ะ
สวัสดีครับผมภวัตประมงกิจนะครับหรือทุกท่านเรียกกันในนามสินแสติสำเภาทองนะครับปัจจุบันดำรงตำแหน่งนะครับอาจารย์ผู้ชำนาญการพิเศษนะครับโหราพยากรณ์นะครับและศาสนพิธีกรรมโรงเรียนเทพนพรัตน์พิทยาคมครับผม
ครับวันนี้นะครับผมก็รับรางวัลสุบรรณกายนะครับผมสาขาผู้กระทำคุณดีเด่นให้กับศาสนานะครับ
ค่ะพูดถึงในเรื่องของการกระทำคุณของอาจารย์ไผ่เป็นยังไงบ้างคะ
ครับผมก็ได้สร้างผลงานไว้หลาย ๆ อย่างนะครับผมทั้งเกี่ยวกับการเขียนงานจิตรกรรมไทยนะครับภาพพระบทไทยหรือการจานใบลานอักษรหรือการทำสมุดข่อยนะครับผมก็เป็นนักอนุรักษ์นะครับผมเพื่อพระพุทธศาสนาครับ
ความรู้สึกวันนี้เป็นยังไงบ้างครับพอมีการรับรางวัล
ความรู้สึกวันนี้ก็รู้สึก ดีใจมากครับแล้วก็ภูมิใจมากนะครับที่หลาย ๆ ท่านก็ได้เมตตานะครับเชิญให้มารับรางวัลนี้นะครับ
ค่ะอาอย่างฝั่งด้านอาจารย์ตี๋บ้างครับวันนี้รับรางวัลอะไรนะคะ
บุคคลดีเด่นนะครับต้นแบบนะฮะโหราศาสตร์ไทยดีเด่นนะครับก็สาขานี้ก็รู้สึกว่า
ค่ะ
ตื่นเต้นมากๆอะขนาดพูดนี้ยังแบบตื่นเต้นเลยอะครับผมรู้สึกว่าเป็นเกียรติเป็นรางวัลอีกหนึ่งรางวัลในชีวิตที่เป็นรางวัลที่ทรงเกียรติมากๆในครั้งนี้ครับผมมันเป็นกำลังใจและแรงผลักดันในการทำงานของผม
ค่ะ
ต่อไปได้เลยอะครับผมส่วนผมนะครับผมก็เชี่ยวชาญในด้าน ศาสตร์แห่งตัวเลขนะครับ เลขาศาสตร์อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็โหราทักษายุคนะครับ แล้วก็การทำนายทายทักรวมไปถึงพิธีกรรมต่างๆ เช่นพิธีกรรมผูกดวงปรับธาตุนะครับ พิธีกรรมการวางฮวงจุ้ยต่างๆนะครับ ก็จะเป็นทางด้านผมนะครับ
ค่ะเห็นล่าสุดเลยก็คืออาจารย์เป็นที่โด่งดังในโลกออนไลน์แล้วก็มีการพูดถึงเกี่ยวกับเทพเจ้าอติสัมมาภรว่าเราเป็นผู้สร้างเป็นยังไงคะอาจารย์ตี
ครับผม ครับผมซึ่งในการสร้างเทพเจ้าตีสำเภาทองในครั้งนี้นะครับเป็นที่แรกนะครับ ซึ่งครั้งแรกเนี่ยที่ผมได้ไปเดินทางไปวัดใหม่40,000ในครั้งนี้นะครับ ซึ่งวัดตอนนั้นยังเก่ามากๆยังไม่มีคนเข้านะครับ ผมก็อยากจะบูรณะนะครับ วัดแล้วก็ได้สร้างเทพเจ้าตีสำเภาทองไว้ประดิษฐานที่นั่น ซึ่งปรากฏว่าปัจจุบันนี้คนหลั่งไหลแห่เข้าไปไหว้สักการะนะครับ ซึ่ง องค์เทพเจ้าตีสำเภาทองนะครับ ได้ประดิษฐานอยู่ที่วัดใหม่40,000นะครับตำบล40,000อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีครับผมก็ลองไป
ไป ค่ะ
ไหว้ได้นะครับ แต่ที่อื่นนะครับ อนาคตอาจจะมีสร้างวัดอื่นอีกที่วัดอื่นๆอีกที่ เขาเรียกว่าวัดที่ด้อยโอกาส
ค่ะอย่างหลายๆคน
ประมาณนั้นนะครับครับ อาจารย์สายเฮงนี้ในที่นี้ผมก็ ให้หวยด้วย เรื่องของเรื่องเลยหวยเนี่ยมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับการผูกดวงเปลี่ยนชีวิตนะครับ ซึ่งคอนเซปต์ของผมเลยเฮงทันทีดีทันใจ เห็นผล 100% คนเราทำพิธีกรรมใด ๆ ต้องเห็นผล 100% ครับผม
ครับผมก็นะครับสำหรับผมอิทธิเวชก็จะเกี่ยวกับทางด้านเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์นะครับมหาสิทธิโชคนะครับผม
ค่ะเหมือนเราเป็นอาจารย์เสน่ห์อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่เป็นทางเกี่ยวกับทางด้านเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เกี่ยวกับเป็นการเสริมเสน่ห์นะครับให้กับบรรดาเหล่าผู้ศรัทธาหลายๆท่านนะครับอ๋อ
ค่ะ คืออะไรคะอาจารย์ไผ่
น้ำมันมนต์เสน่ห์อัปสราคแมครับ
ค่ะ
น้ำมันมนต์เสน่ห์อัปสราคแมนี่ก็เป็นน้ำมันใช้เพื่อการเสริมเมตตามหานิยมและมหาเสน่ห์นะครับและตอนนี้นะครับก็ได้หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วปัจจุบันตอนนี้ก็กำลัง
ค่ะ ค่ะ
จัดสร้างนะครับผมตะกรุดมนต์เสน่ห์อัปสราคแมครับ
ค่ะ
รุ่นแรกครับผม
อย่างนี้ถ้าใครสนใจสามารถเข้ามาดูรายละเอียดอะไรได้ที่ไหนบ้างคะ
ถ้าใครที่ชื่นชอบศรัทธาและสนใจนะครับผมก็สามารถเข้ามาดูรายละเอียดได้ที่เพจอาจารย์ไผ่อิทธิเวชครับผม
ค่ะ
ใช่ครับในศาสตร์ของผมเนี่ยจะเป็นพิธีกรรมทางด้านสายเฮงซะมากกว่าคือ
ค่ะ
โชคลาภการเงินค้าขายการงานธุรกิจอะไรประมาณนี้นะครับส่วนในสายของผมเนี่ยจะเป็นในสายนี้
ค่ะ
ส่วนทางด้านของอาจารย์ไผ่ก็จะเป็นสายเสน่ห์เมตตานะครับประมาณนั้น
ค่ะ
ซึ่งเวลาเราแบบมันเป็นเรื่องบังเอิญนะครับ ที่เรามาประกบคู่กันโดยบังเอิญ
ค่ะ
จริง ๆ เราไม่ได้นัดหมายจริง ๆ เรารู้จักกันมานานมากแล้ว แต่ว่าเพิ่งแบบเฮ้ยทำงานร่วมกันบ่อยๆอย่างเงี้ยแล้วปรากฏว่ามันเกิดเป็นการรวมตัวกันที่แบบมันลงตัวมันเฮงแล้วมันปังไปด้วยกันเลย
ค่ะ ยิ่งเวลาออกงานคู่มันก็เลยทำให้เหมือนกับดวงพาให้
ใช่ครับ
ดังเหมือนกันทั้งคู่อย่างนี้ไหมคะ
มันเหมือนดันกันไปดันกันมาอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะ
ดวงเสริมกันครับ
ค่ะนี่สมมติถ้าใครสนใจแล้วอยากไปปรับดวงกับอาจารย์ตีอะไรเงี้ยค่ะสามารถเข้ามาดูรายละเอียดหรือว่าต้องไปเจอตัวอาจารย์ยังไงคะ
ใช่ ครับผมก็ติดตามผมได้นะครับที่เพจซินแสตีสำเภาทองนะครับ ในเพจนั้นก็จะมีรายละเอียดมากมายกิจกรรมต่างๆ ผมจะรับผูกดวงวันไหน เปิดรับทำดวงวันไหนนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้รับทุกวันนะฮะมันจะต้องดูฤกษ์ดูยาม
ค่ะ
ต่างๆนะครับ
ค่ะอย่าง
ของผมจะเกี่ยวกับพิธีการทางด้านเสริมเสน่ห์ครับก็จะเกี่ยวกับการผูกดวงเพื่อเสริมเสน่ห์เสริมเมตตามหานิยมให้มีผู้คนนิยมชมชอบในตัวเรานะครับทำให้การเจรจาธุรกิจการงานเนี่ยก็ง่ายขึ้นครับ
ค่ะ อย่างนี้สมมติถ้าใครสนใจแบบในการเสริมเสน่ห์กับอาจารย์ไผ่ต้องทำยังไงนะ
ครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เพจอาจารย์ไผ่อิทธิเวชครับผม
ค่ะ
ครับ
สุดท้ายอยากให้ทั้งสองอาจารย์ฝากหน่อยแล้วกันนะคะ
ครับก็อยากจะฝากนิดหนึ่งเร็วๆนี้พวกเราสองคนบอกกระซิบไว้ก่อนว่าเร็วๆนี้พวกเราสองคนจะมีโปรเจกต์ใหญ่ซึ่ง
ค่ะ
ร่วมกัน
เป็นการทำพิธีกรรมร่วมกัน
ค่ะ
หนึ่งอย่าง
ค่ะ
เช่นได้หนึ่งอย่างหนึ่งอย่างได้สองประมาณนั้นนะครับก็ยังไงก็
ค่ะ
ก็จะครบ
ถ้าฝากในเรื่องส่วนตัวก็ฝากเพจสินแสติสำเภาทองด้วยก็ขอบคุณนะครับที่ รับเลือกผมเป็น ได้รางวัลอันทรงเกียรตินี้นะครับก็ดีใจมากขอบคุณแฟนเพจขอบคุณ FC ขอบคุณคณะผู้ศรัทธาขอบคุณศิษยานุศิษย์ทุกท่านเลยนะครับและก็รางวัลนี้จะเป็นกำลังใจแรงผลักดันให้ผมไปต่อ ครับผม
ค่ะ อาจารย์ไผ่ฝากหน่อยแล้วกันนะคะ
ครับผมก็พูดไม่ค่อยเก่งนะครับก็อยากจะฝากถึงเหล่าผู้ศรัทธานะครับผมทุกๆท่านนะครับผมที่ได้ติดตามดูอยู่นะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับประสบความสำเร็จนะครับโชคดีนะครับผมวันนี้ผมมารับรางวัลก็รู้สึกภูมิใจและมีแรงมีกำลังใจและมีแรงผลักดันนะครับที่จะสร้างสรรค์ผลงานต่างๆขึ้นไปอีกนะครับสุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากว่ามีศรัทธาเหนือสิ่งอื่นใดจะมีชัยเหนืออุปสรรคทั้งปวงแล้วพบกับเราสองคนนะครับผมเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์มหาสิทธิโชคโภคสมบัติ
Channel8Thailand News.